ดีเจบุ๊กรีมิก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบอีกเช่นเคยนะครับในคาบที่ 26 นะครับ เรื่องของคำบุพบทนั่นเองนะครับ คุณลูกที่น่ารักนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปด้วยนะครับ ในหน้าที่ 36 นะครับ เรามาดูความหมายของคำบุพบทนะครับคำบุพบทนะครับ หมายถึงคำที่ใช้นำหน้าคำนามนำหน้าคำสรรพนาม หรือคำกริยาหรือคำวิเศษนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำนั้นให้ต่อเนื่องและสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับ คำบุพบทนะครับ สามารถแบ่งด้วยกัน 6 ประการนะครับ เรามาดูในชนิดที่1นะครับ ก็คือคำบุพบทบอกสถานที่นะครับ ได้แก่คำว่าใต้ บน ริม ชิด ใกล้ ไกล ที่ นอก ใน คุณครูยกตัวอย่างนะครับคำว่าเสื้อสีขาวอยู่ในตู้สีอยู่ในตู้เสื้อผ้าคำว่าในนะครับคำนี้นะครับ นี่คือคำบุพบทนะครับ เขาขายส้มตำอยู่ใกล้สถานีตำรวจคำว่าใกล้นะครับ ต่อไปนะครับคำบุพบทบอกเวลานะครับ ได้แก่คำว่าแต่ ตั้งแต่ ณ เมื่อ จน จนกระทั่ง ยกตัวอย่างนะครับ เขาอ่านหนังสือจนดึกคำว่าจนนะครับ คุณพ่อไปทำงานแต่เช้าคำว่าแต่นะครับ
Breaking, heart is taking over.
ต่อไปคำบุพบทที่3นะครับ ก็คือคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะครับ ได้แก่คำว่า แห่ง ของ ยกตัวอย่างนะครับ เขาทำงานอยู่วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคำว่าแห่งนะครับ เงินของฉันหายคำว่าของนะครับ ประเภทที่4นะครับคำบุพบทบอกที่มาหรือบอกสาเหตุนะครับ ได้แก่คำว่าแต่ จาก กว่า เหตุ ตั้งแต่ ดูในประโยคนะครับ คุณแม่ซื้อผักมาจากตลาดคำว่าจาก ชาวนาเดินมาตั้งแต่ที่นาถึงบ้านคำว่าตั้งแต่ ต่อไปนะครับในประเภทที่5นะครับคำบุพบทบอกฐานะเป็นผู้รับ ได้แก่คำว่าเพื่อต่อแก่แด่เฉพาะสำหรับ ยกตัวอย่างนะครับฉันทำทุกอย่างเพื่อแม่คำว่าเพื่อเขาถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์คำว่าแด่ ประเภทสุดท้ายนะครับคำบุพบทบอกฐานะเครื่องใช้หรือติดต่อการได้แก่คำว่าโดยด้วยอันตามกับ ยกตัวอย่างนะครับเขาเดินทางโดยสวัสดิภาพคำว่าโดยเขาทำตามคำสั่งคำว่าตาม ที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดนะครับนี่คือคำบุพบทนะครับก็คือเป็นคำที่อยู่หน้าคำนามคำสรรพนามคำกริยาและคำวิเศษนั่นเองนะครับคุณลูกที่น่ารักนะครับ หากว่าลูกมีข้อสงสัยก็ถามมาในไลน์ส่วนตัวได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์